แบบครอบครัวเดียวกับมะลิด้วย วันนี้รู้สึกยังไงบอกทุกคนที่อยู่ที่นี้หน่อยครับ
ครับก็ เป็น อีเวนต์แรกของเราสองคนเลยนะครับ ที่ได้มาเจอแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ ครับผม ครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะมีงานอะไรเนี่ยทุกคนก็ยังตามพวกเราตลอดคอย support พวกเราตลอดครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณนมตามะลิมากนะครับ ที่ให้เกียรติพวกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าใหม่ของนมตามะลินะครับขอบคุณนะครับผม
ครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเหมือนกันครับ ดีใจมากๆที่ได้เจอครับ ขอบคุณที่ช่วยกันร้องเพลงด้วยนะครับวันนี้ ได้ฟังและได้ฟังคนร้องเพลงตัวเองแล้วดีใจมากครับ แล้วก็ที่สำคัญเรายังลืมขอบคุณท่านนี้ไม่ได้อย่างที่บอกขอบคุณนมตามะลิมากๆเหมือนกันที่ให้โอกาสพวกเราสองคนได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้มาเจอกับแฟนๆเร็วขนาดนี้ครับขอบคุณนมตามะลิมากๆครับ
เอาละครับปรบมือแดงๆนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทั้งไบรท์วินนะครับพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดนะของนมตรามะลิครับขอเสียงปรบมือด้วย เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวนะฮะกับนมตรามะลิอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอบคุณไบรท์วินมากเลยนะครับ เอาละครับแน่นอนว่าตอนนี้ฮะทางไลฟ์ทางแฟนเพจของนมตรามะลินะครับเราก็ต้องลาไลฟ์กันไปแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับมาเชียร์กันไปอยู่คู่กันตั้งแต่นะมี brand ambassador ก็มานะครับอย่างพี่ป๊อกก็มาพี่เต๋อก็มานะครับที่เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับทุกคนมาร่วมสนุกสนานกันจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณนะฮะต้องลาไลฟ์กันไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ส่วนคนที่อยู่ที่นี่ ส่วนคนที่อยู่ที่นี่นะครับยังอยู่กันต่อนะครับ แต่เขาบอกว่าใครที่อยู่ตรงนี้การ์ดอย่าตกนะทำยังไงไม่ประมาทการ์ดอย่าตก ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับอย่าลืมนะใส่